กับเช่นเคยในช่วงประวัติศาสตร์น่ารู้นะครับศาลเจ้าปุนเถ้ากงท่าฉลอม ปุนเถ้ากง เทพเจ้าแห่งชุมชน ศาลเจ้าจีนแต้จิ๋วเก่าแก่กว่าร้อยปี มีชื่ออีกอันหนึ่งว่าศาลเจ้ากลาง เนื่องจากตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างหัวบ้านและท้ายบ้านของท่าฉลอม เรียกมีอีกชื่อตามป้ายภาษาจีนที่ติดอยู่ข้างศาลว่าศาลเจ้าเก่าแห่งท่าจีน เทพเจ้าปุนเถ้ากง เป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนพ้นทะเลในพื้นที่ต่างเคารพนับถือ แต่ไม่มีในประเทศจีน เป็นเทพเจ้าแห่งชุมชนที่คอยดูแลทุกสุขของคนในชุมชนนั้นๆให้ร่มเย็น และทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง และยังเป็นที่นับถือของนักเดินเรือชาวจีนในอดีตอีกด้วย ปุนเถ้ากงหรือเปินโถกง มาจากคำว่าเปินแปลว่าเดิม หรือดั้งเดิม โถมาจากโถมู่ โถหมู่ แปลว่าหัวหน้าหรือผู้นำ และกง แปลว่าผู้อาวุโสหรือผู้เฒ่า เมื่อรวมกันแล้วจึงมีความหมายว่าหัวหน้าผู้อาวุโสที่มีมาแต่เดิม ภายในศาลมีเทพเจ้าปุนเถ้ากงซึ่งทรงชุดทหาร เป็นเทพเจ้าประธานอยู่ตรงกลาง พร้อมด้วยเทพบริวารอีกสามพระองค์ ด้านขวามีเจเวตไม้สักเป็นรูปเทวดาทรงเครื่องแบบไทยจำนวนหกพระองค์ โดยบางองค์เป็นศิลปะสมัยอยุธยาตอนกลาง และด้านซ้ายมีเจ้าแม่เทียนโฮ ซึ่งเป็นเทพที่คนเดินเรือชาวจีนแต้จิ๋วนับถือ ในลักษณะเช่นเดียวกับเจ้าแม่จุยบ๊วยเนี่ยของชาวจีนไหหลำ สวัสดีในช่วงประวัติศาสตร์น่ารู้คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามการชมวิดีโอของสวัสดีครับ